แล้วเจลล้างหน้าขายดีของ Eucerin อันนี้ทำความสะอาดได้ล้ำลึกแล้วก็เสริมปราการป้องกันผิวด้วยนะ แต่ว่าคนชอบใช้ผิด เดี๋ยวไปรีวิวให้ฟัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK น่ารักทุกคนนะคะ เห็นภาพปกหลายคนน่าจะเอะนะมองว่าครูยาหม่องเคยรีวิวไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ เคยรีวิวไปแล้วใช้เองก็หมดไปหลายขวดแล้วคุณแต่วันนี้อยากจะมารีวิวซ้ำเพราะว่าเขาเป็นสองสูตรที่ขายดีของ Eucerin ที่ถูกออกแบบตามการวิจัยของแพทย์ผิวหนังนะคะ แต่ฟังก์ชันไม่เหมือนกันนะ สาวก Eucerin บอกว่าน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ คือเขาเด่นเรื่องลดสิวผิวชุ่มชื้น แต่ active ในสูตรเนี่ยเขาต่างกันนะคุณสองสูตรที่หม่องจะรีวิวในวันนี้ค่ะ สูตรแรกจะเป็นตัว Eucerin Ultra Sensitive Hyaluron Cleansing Gel นะ ส่วนอีกสูตรจะเป็นตัว Eucerin Pro Acne Solution Cleansing Gel นะคะ คือออกแนวสีเขียวกับสีฟ้าแบบนี้นะ รอบนี้สอยมาพร้อมกันสองสูตรเห็นไหมยังใช้ไม่เท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่สูตรแรกเป็นตัวสูตรสีฟ้าก่อน ก็คือตัว Eucerin Ultra Sensitive Hyaluron Cleansing Gel สูตรนี้นะ เป็นตัว Cleansing Gel ที่ใช้ในการล้างหน้าทำความสะอาดผิวนี่แหละค่ะ เน้นไปที่เรื่องของการขจัดความมัน พร้อมเติมไฮยาลูรอนให้ผิวชุ่มชื้น เป็นการช่วยเสริมปราการป้องกันผิว ตัวสารชำระล้างที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว เอ พี จี Complex นะคุณคุณ เป็นสารลดแรงตึงผิวชนิดที่ไม่มีประจุนะคะเขาทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ไปทำปฏิกิริยากับกลูโคสซึ่งได้จากข้าวโพด ข้อดีก็คือทำความสะอาดผิวได้ดีคุณคุณ แต่มีความอ่อนโยนสูง คือเขาขจัดความมันส่วนเกิน แต่ว่าเขาไม่ได้ดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวอะค่ะ ก็มีตัว coco betaine ซึ่งเป็นสารลดแรงตึงผิวอีกตัวที่มาเสริมฤทธิ์กันหมองชอบนะ ตรงที่เขาใช้สารลดแรงตึงผิวที่มีความอ่อนโยนสองตัวนะคะ มาทำงานด้วยกันนะ จะเป็นการทำความสะอาดผิวได้ดียิ่งขึ้น ในขณะที่ยังคงความอ่อนโยนอยู่สำหรับสูตรนี้ main ingredient ก็ตามชื่อเขาก็เลยคุณคุณก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตคนผิวแห้งรู้จักกันดีนะคะ รูปแบบโครงสร้างเขาเนี่ยเป็นเกลือของ hyaluronic acid อีกทีหนึ่งด้วยความที่โครงสร้างเขาเป็น hydrophilic ก็คือเขามีความชอบน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะดึงน้ำเข้าสู่ตัวเองก็คือดึงน้ำเข้าสู่ผิวเรานะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นลดอากาศผิวแห้งลอกเป็นขุยได้ แล้วก็เนื่องจากเขามีความเป็น humectant นะก็คือดึงน้ำเข้าสู่ผิวเนี่ยจะเป็นการเสริมเกราะป้องกันผิวได้ด้วย ยุคนี้โซเดียมไฮยาลูโรเนตหรือว่า hyaluronic acid ในงานวิจัยค่อนข้างเยอะนะคะ งานวิจัยหนึ่งบอกว่าน่าสนใจก็คือเขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยลดสัญญาณของผิวแก่ได้ด้วยนะคุณสารอีกตัวที่น่าสนใจก็คือตัว glyceryl glucoside เป็นตัวที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นเนื่องจากว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยเขาเหมือนเป็นช่องทางในการผ่านเข้าออกของน้ำที่อยู่ใต้ผิวอะค่ะคือเวลาที่น้ำเข้าสู่เซลล์ผิวเนี่ยเขาจะมีการลำเลียงจากเซลล์หนึ่งไปสู่อีกเซลล์หนึ่งเราเรียกสารชนิดนี้หรือว่าโปรตีนตัวนี้ว่า aquaporin Eucerin เขาค้นพบว่าตัวที่เจอเยอะที่สุดก็คือ aquaporin three นะคะเจอเยอะที่สุดในผิวเรานะซึ่งเป็นโปรตีนที่มาช่วยป้องกันผิวขาดน้ำแต่ถ้าเรามีท่อส่งน้ำแล้วเนี่ยค่ะน้ำก็จะสามารถลงไปได้ทั่วถึงที่ผิวชั้นล่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาทำหน้าที่กักเก็บน้ำเนี่ยไม่ให้ระเหยขึ้นมาที่ชั้นบนได้ด้วยมีกลีเซอรีนอีกตัวนะคะที่เป็น humectant ตัวหนึ่งอยู่ในกลุ่มไกลคอลค่ะก็จะออกฤทธิ์คล้ายกับตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตแหละก็คือให้ผิวชุ่มชื้นป้องกันผิวแห้งลอกเป็นขุยก็จะมาเสริมฤทธิ์กับ active สองตัวแรกเนะภาพรวมของสูตรก็คือเน้นไปที่การเติมความชุ่มชื้นให้ผิวทันทีหลังล้างหน้ามองมองว่าผิวหลังล้างหน้าเนี่ยเป็นผิวช่วงที่มีวิกฤตนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยปล่อยให้หน้าแห้งอยู่นานกว่าจะมาเติมเซรั่มกว่าจะมาทาครีมบำรุงใช่ไหมคะแต่การที่เราล้างหน้าแล้วทำให้ผิวชุ่มชื้นได้ทันทีเลยเนี่ย จะลดโอกาสการที่ทำให้ผิวระคายเคือง เพราะถ้าผิวระคายเคืองแล้วจะเสี่ยงทำให้เกิดการเป็นสิวรวมถึงพวกริ้วรอยต่างๆได้ ลักษณะเขาก็จะเป็นตัว cleansing gel สีใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นค่ะ ตอนกดออกมาครั้งแรกที่ใช้จะรู้สึกว่าเอ๊ะเนื้อเขาแอบหนักเล็กน้อยนะ แต่พอเราลูบเราทำความสะอาดผิวเนี่ยค่ะค่อนข้างทำความสะอาดผิวได้ดี เขาไม่มีฟองนะคุณล้างออกง่าย แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงคือหลังล้างนี่รู้เลยผิวไม่เอียดนะคะ packaging ก็เป็นลักษณะแบบหัวปั๊มนะช่วยให้ใช้งานง่ายแค่กดแล้วก็ล้างได้เลย ต่อมาสูตรที่สองจะเป็นขวดเขียวนะคะ ก็คือ Eucerin Pro Acne Solution Cleansing Gel นะ หลายคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกันสูตรนี้ เป็นสูตรที่ออกแบบมาเอาใจคนเป็นสิว หรือว่าผิวมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการแพ้ง่าย มาทำหน้าที่คงความสมดุลนะคะ ในคนที่เป็นผิวมันหรือว่าผิวผสมได้ คือถ้าดูที่สูตรจะเห็นว่า Active หลักของเขาก็คือตัว Salicylic Acid ที่เป็นตัว บี เอช เอ นะคุณ เขาเป็นดาวเด่นของวงการสิวเลยคุณ คุณสมบัติสามารถที่จะละลายในไขมันได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ล้างหน้าเขาจะซึมลึกเข้าไปในรูขุมขนลดการอุดตันได้ แล้วก็สามารถที่จะลดสิวอักเสบได้ ถ้าดูจากงานวิจัยนี้ค่ะ จะเห็นว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ salicylic acid ทุกวันนะคะ เป็นเวลา แปด สัปดาห์ก็ สอง เดือนเนอะช่วยลดสิวอักเสบ เห็นไหมคะว่าสภาพผิวโดยรวมของอาสาสมัครเนี่ยสิวลดลงนะคะ ผิวดีขึ้น นอกจากนี้เขายังมี propylene glycol ที่ทำหน้าที่เป็นตัว humectant ก็คือมาให้ความชุ่มชื้นผิว เพราะฉะนั้นก็จะลดโอกาสการระคายเคือง ลดโอกาสการที่ล้างหน้าแล้วผิวแห้ง คือเหตุผลที่เขาใช้โซเดียม cocoamphoacetate เข้ามาเนี่ยค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า amphotensive นะ คือสามารถที่จะขจัดความมันได้โดยที่ไม่ไปทำร้ายผิว แล้วก็ไม่ดึงไขมันส่วนเกินออกจากผิวมากจนเกินไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้หลังใช้หน้าก็จะไม่แห้งตึงเช่นกัน อันนี้เป็นรายงานของตัวโซเดียม cocoamphoacetate นะคะ หลายๆรายงานเนี่ยเขาก็บอกนะว่าจัดอยู่ในกลุ่ม mild surfactant ก็คือไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว เป็นสูตรที่ผ่านการทดสอบ non comedogenic แล้วนะคะว่าไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน สารทำความสะอาดที่ใช้เนี่ยใช้เป็นโซเดียมลอเรตซัลเฟตแล้วก็โซเดียม cocoamphoacetate นะคะสองตัวมาช่วยเสริมฤทธิ์กันทำให้ทำความสะอาดได้ดีขึ้น เนื้อเจลจะเป็นลักษณะเจลสีใสไม่มีกลิ่นมองว่าเนื้อค่อนข้างเหลวกว่าตัวที่เป็นสูตรไฮยาลูรอนนะแล้วก็อาจจะมีแอบหนึบเล็กน้อยนะคะไม่มีฟองล้างออกง่ายคุณหลังล้างผิวก็ไม่แห้งนะมองว่าผิวยังคงชุ่มชื้นได้ดีอยู่ทำมาใน packaging หัวปั๊มเหมือนกันค่ะใช้งานง่ายสรุปว่าเจลขวดสีเขียวเนี่ยจะเน้นไปสำหรับกลุ่มคนที่เป็นสิวผิวมันเนอะแต่ไม่ได้ทำให้ผิวแห้งตึงก็คือยังสามารถที่จะคงความชุ่มชื้นที่ผิวได้อยู่คุณคุณที่เสี่ยงเป็นสิวสิวชอบขึ้นที่เดิมซ้ำๆนะคะแนะนำให้ลองสูตรนี้ดูอย่างที่บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่รีวิวคุณคุณที่ตามหมองอยู่จะเห็นว่าหมองรีวิวของเขาบ่อยเหมือนกันนะใช้มาหมดไปก็หลายขวดแล้วค่ะแต่เนื่องจากเห็นหลายๆคนเออเข้าใจผิดนะคะรวมถึงช่วงนี้มันฝุ่นเยอะนะหมองก็อยากจะมารีวิวรวมถึงเป็น guideline นะคะการใช้เจลที่ถูกต้องด้วยสำหรับหมองช่วงที่เป็นสิวแต่งหน้าจัดก็จะใช้เป็นขวดเขียวสูตรสำหรับลดสิวนะคะก็คือตัว Pro Acne Solution หมองว่าเขาล้างได้สะอาดดีค่ะสิวก็ขึ้นน้อยลงนะคะหรือถ้าเป็นสิวหมองว่าสิวก็ยุบไวขึ้นด้วยนะส่วนสูตรที่เป็นไฮยาลูรอนสีฟ้าเนี่ยจะมาเน้นเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหมองก็ใช้สลับกันเหมือนกันนะช่วงที่ผิวแห้งก็มีนะคะผิวเสียสมดุลก็มีก็จะใช้เป็นสูตรนี้ทั้งสองสูตรเนี่ยเลือกให้เหมาะสมกับผิวตัวเองได้เลยคุณคุณราคาไม่ต่างกันนะตัว Eucerin Ultra Sensitive Hyaluron Cleansing Gel ขวดฟ้าเนี่ยค่ะขนาดสองร้อยมิลลิลิตรคุณคุณราคาหกร้อยบาทในขณะที่ถ้าเป็น Eucerin Pro Acne Solution Cleansing Gel ขวดสีเขียวค่ะขนาดสองร้อยมิลลิลิตรเท่ากันคุณคุณแพงกว่าแค่ร้อยเดียวเองราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นตลอดเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาของปีนี้นะคุณคุณคือลด ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย คุณคุณที่สนใจหาซื้อได้หลายช่องทางเลยค่ะ ที่ Watsons Boots EVEANDBOY ก็มี หรือทางออนไลน์ก็จะมีเซ็นทรัลออนไลน์ที่เว็บไซต์ของเขาก็มี Shopee ก็มี Konvy ก็มีเช่นกัน สำหรับหมอสูตรที่เป็น hyaluron cleansing gel เนี่ยออกแบบสูตรมาให้ดีคุณคุณมีสารให้ความชุ่มชื้นผิวหลายตัว มีกลไก aquaporin นะคะที่เข้ามาช่วยให้ผิวชุ่มชื้น คือชุ่มชื้นได้ลึกที่ผิวชั้นล่างๆด้วย สารชำระล้างก็อ่อนโยนไม่ดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวหมอว่าเป็นเจลล้างหน้าที่ full step เหมือนกันนะ เหมาะกับยุคนี้นะคะ คือล้างทำความสะอาดได้ดีในขณะที่ก็ยังอ่อนโยนอยู่ ส่วนสูตรสีเขียวสำหรับคนเป็นสิว ที่หาตัวช่วยที่เป็น first step เอามาล้างหน้าเนอะแน่นอนแหละมีสารดาวเด่นที่มาช่วยในการคุมมันรักษาสิวอย่าง salicylic acid นะคะลดการอุดตันได้ด้วย คือ salicylic acid เป็นอะไรที่ทำงานได้อลังการครอบคลุมมากคุณคุณแถมเขายังใส่สารชำระล้างที่มีความอ่อนโยนเข้ามานะคะ เสริมฤทธิ์กัน เพื่อให้สามารถที่จะชำระล้างได้สะอาดมากขึ้นในขณะที่ก็ไม่ทำลายผิวด้วย ใครเป็นสิวผิวแพ้ง่ายผิวมันก็แนะนำเป็นตัว Pro Acne Solution สีเขียวสูตรนี้ ส่วนคุณคุณที่ใช้สูตรไหนบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยาหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรัก ฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้ไปแล้วนะ